ดูอันนี้นะคะ ปีดูด้านที่เขาเขียนมาให้46อ๋อ46ก็ไม่ใช่ตัวติดนะคะ แต่ก็อยู่ในอันดับต้นๆค่ะ ต้นๆหมายถึงอันดับที่10กว่าค่ะ2546จำนวนผลิตนะคะ49ล้านเหรียญอยู่อันดับที่ประมาณ16เหรียญ10บาทปี2546อันนี้ก็เก็บหาเก็บเองได้นะคะไม่เป็นราคาซื้อขาย ยังไม่ได้รับความนิยมค่ะเหรียญ10บาทพศ2546จำนวนผลิต49ล้านเหรียญยังไม่เป็นราคาซื้อขาย ยังเป็นราคาไม่มีส่วนต่างอะค่ะไม่มีบวกนะคะ ก็จะเป็นราคาหน้าเหรียญอยู่ เพราะยังพอหาได้ทั่วไปนะคะ ยังไม่ติด1ใน10ยังไม่มีกระแสอะไรนะคะ ปกติก็ทั่วไปก็เนี่ยค่ะ หาแลกได้ หาเก็บเอาตามที่แลกมาได้นะคะ ถ้าเก็บนะก็ควรจะเก็บเหรียญสวยๆเนาะคัดเหรียญสวยๆมาเก็บไว้พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเก็บเยอะ เพราะเหรียญผลิตเยอะค่ะนะ